ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ
บายดีสำหรับคลิปนี้สิมาล่มกับแม่นกกับสาวลีเนาะ แม่นกสิเข้าป่าเมื่อใด
นี่ แรง
แรงตากชิ้นตากเชือเปียก
โอ้เสื้อสิ้นยังเปียกอยู่ <laughs> อยู่อยู่ป่านี่มีหมูจักโต มีหมูจักโตอยู่ป่า
อยู่ตัวโยอยู่แม่อันแม่อีบิด นี่กินเน่าหมดตีลายมือโอ้
อืม
เน่าหมดยามัน แต่มัน มาไปใช้คืนเบอร์เอา
น้องน้องบ่ได้จิตมันเจ็บมือ มันเจ็บมือเช้าให้จิตโอ้ เป็น มันเจ็บมือบ่ได้ทาฟัน
เออ น้องบ่ได้ทางนำนำน้องนกเจ็บมือ
อืม มันเจ็บมือมันบ่เช้าเหือ
อันนี้แพทย์ <coughs> อีแพทย์อันบริเจ็บอยู่กับพวนทาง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 ไป
เพลงนี้ก็หก หกตึก
ถ้าน้องบ่เจ็บมือน้องก็ทางแหล้วบ่
อืมอันบ่ได้เจ็บมือแหทาง
อืม
ทางออกไปบนเทิงพูด นี่เจ็บมือบ่ได้เฮ็ดหยัง
สิไปอยู่ป่าแล้วสิไปเฮ็ดหยังอยู่ป่า
อืม
แม่นะ
อยู่ปากแค่ปลาดง
ยัง เดี๋ยวอายบอก ไป หามือ มามาฟันให้ เขาบัดเช้าเขาฟันพูนไปอัน กุกไก่ให้หันเขาฟันขึ้น อายบอก
อืมมาฟันให้แม่นบ่
มันให้ฟันให้ ฟันจักน้ำอาย ฟันหันบ่หุบนยื้อนี่บ่หุบนโตหุจัก พี่น้องนี่ฟันที่เอาที่คือเก่าหันฟัน บาวาดก็ฟัน บาเอดก็ฟัน น้องอีนู่นหันก็ฟัน ติดลูกติดพ่อติดแม่ขวัญ อายบอก เขาบัดนี้บัดเช้าเขาขวัญ
วันปลูกยัง
ปลูก มักเพชร
ปลูกมักเพชร
อืม มักเพชรสาลี สาลีอ่อนกิน นี่เอื้อยว่าเจ็บบ่เป็นเฮ็ดนี้เฮ็ดนั่น พื้นก็บ่ได้ไปเฮ็ด พอชอกวัดเบิ่งพระก็บ่มีน้ำนอง น้องมักนูนเฮ็ด
เอา <coughs> ถ้าพวกเขาบักบุญ พวกเขาเป็นไทยมีดมีดแหลม เฮ็ดมุนั้น เฮ็ดที่เมื่อคืนไปจากนี้อีจอมอีจอมมาไปจากนี้
ที่บนท้องหู
จัก มีดแหลมผักเก่าแบบนี้ ผักก็อยู่หันเป็นโตบ่เห็น
บ่ฮู้แปะครัวอันน้องเห็นนั่นแปะดุม แปะครัว
ชอก
อันนี้พื้นบัดจุดต้มข้าวต้มน้ำ
นั่นน่ะ ไอ้ชอกบ่เห็นครับ
เห็นอยู่เขาเห็น
มันเพิ่งดู
อืมแปะบนทงแปะอัน กองไว้เข้านั่นแหละ เขาเห็น เปลืองหันไปเชียงไว้หู
จัก เห็นเขาบ่เห็น ตาลิดเมืองก็บ่เห็นโอ้
คือรับผ้าคือ ว่ายานอีเพชรยานไปเฮ็ด เขารับผ้าที่เมื่อคืนคืออีเพชรคืออีไลเนี่ยเขาเฮ็ด
เขาบ่
เดี๋ยวอีเปลืองหันจับจับไปไว้พุ้นทางนี้บ่พุ้น มันแจงแปะพื้น
อีแปะอัน อันหูแปะอีเจนหู
ที่น้องผ่านผ้าคล้องบ่เห็น เฉาะยัก
จัก บ่เห็น เออ
เจ้าเมื่อในป่าเจ้าสิไปเฮ็ดหยังอยู่ป่า
นี่มีปลาโอ
ไปเฮ็ดหยัง
นี่อันนี้เด กับปักกังเดมีอยู่
โอ้สิไปหาปลากั้ง
อืมปักกังก็มี
สิไปหากระปู กระปู
ปลาปลาดีก็มีมีอันนี้ก็มี
กระปูน่ะ
แต่อันห้วยช่องห้วยช่องห้วยชนะ
อืม ไปหาปลา
อืม
เดี๋ยวนี้จะอยู่หมองใดเดี๋ยวนี้ จะอยู่ผู้พูดพูด
เพื่อนนะอันนั้นก็จับเรียนนะ อันข้าวก็เฮ็ดอันน้ำข้นอยู่บ่เฮ็ดนี่
เรานำคุณบ่เห็น
อืม อันน้ำข้าว
นำข้าวเลยจังเห็นอ่า
เฮ็ดได้ อันน้ำข้นเขา เฮ็ดมองไล่มองเขาบ่ถึก
ว่า
อืม นี่เบ็ดก็ตกฟาดกินเบ็ด
ป้ากินเบ็ดอยู่วะ
อืมเบ็ดจะมีมีเบ็ด
หมูจะบ่ตายแล้วบ่ปานนี้ บ่ตายบ่ หมากินแล้วบ่
มันจากออกไป
หมูป่าบ่ได้จักโตปีนี้ หมูป่านะ
หมูป่านี่ ที่ก้อนนี่ถึกหลายโตมันเน่าหมด
โอ้
เน่าหมดอ้ายมันเน่าหมด ปีนี้พอห้างไว้ แต่มานี่มาเฮ็ด ยักนำอีบุญนำนี่ มันได้มือมันนอนบ่ แม่อันแม่อีแววบอกว่าจิทุกหมูหู หมูป่าหูกินเน่าหมดทุก ไปเบิ่งก่อน <coughs> ได้เข้าได้เข้าข้อกำไป ได้เข้าช้ำนี่ไป อันนี้บ่มีเข้า ที่เครื่องกิน
ข้อกำบ่มีข้อกำ
เนี่ยมีโอ้
มี
โอ้ว่าบ่มีก็มีโอ้ นี่นี่ นี่นี่ ข้าวขาวเนี่ย อยู่เนี่ย เออค่อยเข้านี่ กินได้พอ อันแม่บอกว่ากินข้าวกำก็ได้ ข้าวข้าวกำ ข้าวกำแซ่บโอ้ข้าวกำนะ
สิบ่มีข้อกันติ
ย่างไปอันนี้ทางทางหลวงไปออกไปบันเตอร์ ย่างมาย่างมาเลยปีกไปที่นี่ ปีกไปหัน อยู่หันแปะจังล่างอยู่ แปะเข้าหน้าหันนี่แปะอันหน้าพุ่น จะมีหืนบักลุยลายโอ้ เต็มคืนเต็มลองไป ตรงนี้ก็มี แต่อัน พุ่น
ไปแม่นมืดฝนตก
องตกไล่ก็บ่ไปอันตก น้อยหนึ่งเช้าน้อยหนึ่งก็ไปแมลงน้อยหนึ่งก็ไป ไปแล้วเบิ่งเห็น <coughs> แม่ แม่กับพ่อพ่ออีกทิ้ง ปาวาด อัน
ลูกชายเขาอียง
ลูกโตอียง เอามานั้นแม่พ่อหัน มาหมดทำเบิ่งหัน ทำเบิ่งชุมกัน ชุมกันว่าโอ้ แล้วเขาบ่มักอยู่ เขาอยู่ที่นั่นก็ เต็มจมูกได้ที่ได้ยากก็มา มาได้มานี้มามา
มาทางหญ้าบ่
อืมมามา
เฮ็ดให้
เย้ยบอกว่าอยากกินชิ้น ชิ้นปลาหมูปลา เบิ่งเน่าบ่ต้องเอา ชิบเลย เบิ่งบ่เน่า หอมชีบเบิ่งเบิ่งหอมได้
เจ้าไปเจ้าสิไปห้องเขามาพี่แม่นบ่
ไปแหละเบิ่งเดี๋ยวแล้วก็มาเฮ้โอ
ผู้ใดสิเบิ่งหมูเจ้าบัดนี้
อืมงานนี่ก็ได้ชิ้นได้ชิ้นบ่บ่ เอาบอกไอไอจีเอามา
อันนี้ฮู้อยู่หุ่น
หลวงพระบาง
อยู่บ้านหุงบาง อันมีเบอร์ก็โทรอันบ่มีเบอร์ โทรที่บ่ได้ติด
บ่ได้ติดเนาะ
สาวลีจื้อบ่สาวลีไปหลวงพระบางนะ
อืมพอก็จื้อเนี่ยไอ้
แล้วไปซื้อกระเป๋าให้
ชื่อกระเป๋า
ซื้อเครื่องให้
บ้านหุงบาง
นะ
บ้านหุงบางสูงๆเนี่ย
ได้ชิ้นได้หยังกับมาต้นอำอายนี่ อายที่ชื่อมาโชว์ลายชับ
มีแล้ว
มีแล้วเอาที่โทรศัพท์เก่า อายว่าโปดอายจะซื้อแกนหนึ่งมาเหอะ
เฮาเฮาก็บ่มี เฮาก็บ่มีรายชื่อรหัสแต่บ่มีเด้ มีหรอก แม่บอกว่าได้ชิ้นมาหื้อเอื้อย
อยู่บ้านก็ได้ อันนี้อายบอกว่าพระเจ้าไปป่าตลอด อายว่าบ่ซื้อหื้อ
อ้าว
ว่าอยู่ที่หื้นนี่ว่าได้ นี่ไป ผู้หนึงมาเอานอนสองคนอ่ะ บ่นอนอยู่ นอนอ่ะบ่นอนอยู่
แม่บอกว่า
ไปป่าบ่มีหันชัก
อายมาหื้อแล้วก็ อายบอกให้เฮ็ด ชามือหกมือก็ได้
ไปป่าเฮิง ชักบ่เขา คนที่
สาวลีโทรทัศน์ก็มีเราเฮ็ดเวียกเด้
หักมีหักบ่มีชายเสีย
ไฟบ่มาเทื่อ
ไฟบ่มาหือ
ลิ้นลิ้นลิ้นเบิ่งน้ำเบิ่งชำนี้บ่มีแบตชำนี้แล้วก็ ปิดเงินแล้วก็เชื่อไว้
อืม
มัดมามาทักเต็ม
ชูชิมา ชูชิมาดุไปหาที่แม่โตหัน
อืม
ไปอยู่นำแม่โตหัน กินข้าวกินน้ำก็นำแม่หัน มาหาบ่แม่นหมู่เฮา
นะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอให้พี่น้อง ได้ฟังการวางแผนในอนาคตของสาวลี่แล้วก็ อ่าแม่นกเนาะมันว่าอยากได้โทรศัพท์อยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ต้องมาเฮ็ดนาแม่นบ่สาวลี่
แม่อันอยากได้โทรศัพท์
เออต้องเฮ็ดเวียกแม่นบ่ เฮ็ดเวียกคือสาวลี่เพิ่นว่า
มันน่ามาเฮ็ดมันชวนมันหัน
อืม ได้ยินบ่แม่นก
เขาบอกอ้ายอ้ายจะซื้อเหอะ
เออ
ใส่ซีนก่อน
ได้ซีนก่อนแม่นบ่ เอาว่าได้ซีนก่อนเนาะโอเคพี่น้องเนาะบทสนทนา
ชวนมันบ่หลายหรอก มันทำให้ทำ
อืม
มันก็เฮาก็เห็นมันบ่หลายแหละ
ชวน ชวนมันบ่หลายที่ฮอต
อืม
ฮอตที่กกกบก
นะฮอดตีกกกกบกหัน
สำหรับคลิปนี้สิขอลาเพียงเท่านี้พี่น้อง บ๊ายบาย
คันบ่ออกจากบ้าน บ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปเดินทาง บ่ฮ้อมเห็นโลกกว้าง เปิดประสบการณ์ใหม่ ผจญภัยในดินแดนล้านช้าง สัมผัส วิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติที่สวยงาม ทั่วทุกภาคของประเทศลาว และพบปะผู้คน ที่มีหลากหลายอารยธรรม และวัฒนธรรมที่เก่าแก่ของชนชาติลาว
ลมหายใจในยามเช้าสูดกลิ่นหอมงามเดินข้างไอสบายใจใจเธอสงบ แสงแดดเย็นๆให้เรา
ท่องเที่ยวเมืองลาวแบบสบายใจ ไป กับไกด์ทักษิณ
น้ำตกรินไหลเบาๆลง
สนใจติดต่อ ได้ตาม คิว อาร์ Code ทั้ง WhatsApp ไลน์ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ แปด ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง ไกด์คุณภาพและผู้มีประสบการณ์หลายกว่า สิบ ปี
ไปลงพระปางกันไปลงพระปางไป เก็บภาพความทรงจำกับเวลาที่มี